โอเคครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว ugblox ทุกท่านนะครับกับผมนาย UG นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการไปโลก 2 ของเกม Grand Piece Online กันนั่นเองนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าไปยังไงนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาที่ Reverse Mountain ก่อนนะครับ นี่เลยฮะที่ Reverse Mountain นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีภูเขา วิธีการมานะครับ ก็มาจากทางมารินฟอร์ดเลยครับ มารินฟอร์ดจะอยู่ทิศ NE นะครับ ซึ่งอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น map ให้ดูนะครับ โอเคครับ พอเรามาจากมารินฟอร์ดแล้วนะครับ ให้ตรงมาที่ทิศ SW นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ SW เลยนะครับ ถ้ามาจากมารินฟอร์ดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ตัวลิงตัวนี้นะครับไปคุยกับเขาก่อนนะครับ ไปคุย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 โอเค อะไรนะจำฉันได้ไหมฉันอยู่ที่สปริงอิแลนด์ โอเค ที่ ฉันเป็นคนเปิดประตูนะ gatekeeper ที่ยังไป New World นะ ฉันต้องการเลเวลในการเปิดก็คือเราต้องมีเลเวลทั้งหมด325ก่อนนะครับ ถึงจะไปโลก2ได้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเราจะเปิดเนี่ย เราจะต้องใช้ World Scroll นะครับ ซึ่งเดี๋ยว World Scroll เนี่ยผมจะพาไปต่อจากนี้เลยนะฮะ โอเค ไป รอหนึ่งนะลิง การไปหา World Scroll นะครับ ก็คือว่าเราถ้าเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็เดินมานิดนึงนะครับ ผมจะแนะนำให้เอาตัว N เนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ ทาง map ของ World Scroll จะอยู่ทางทิศเนี่ยฮะตัว ประมาณเยื้องๆก็แถวนี้นะครับ ไม่ถึง NE ไม่ถึงตรงกลางนะ ประมาณแถวๆนี้นะครับ จากที่ผมทดสอบมานะฮะ ไปเลยเดี๋ยวครับ ขั้นแรกนะครับผมขอเรียกเรือก่อนนะฮะ โอเคครับ เรือมาละ ในส่วนนี้ขอซ่อมเรือก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมซ่อมเรือเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูทิศทางกันเลยนะครับ ที่เราจะไปนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเรือเสร็จเราก็จะระบุทิศทางไปประมาณทิศนี้นะครับ ที่ผมวัดได้นะครับ ก็คือ N เยื้องๆกับตัวนิดหน่อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ขั้นตอนนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ P V A VIP แล้วก็ เปิด PVP Patch On นะครับ เพื่อที่แบบว่าเราจะไม่โดนพวกเจ้าทะเลตีนะครับ เนื่องจากว่าเราจะไปที่ทะเลดำนะครับ หรือว่าทะเลมืดอ่ะมันจะมีพวกเจ้าทะเลอยู่นะครับ ก็เปิด PVP on เลยครับ โอเค คราวนี้เราก็ตรงไปได้เลยครับ ทิศนี้นะครับ อย่าพยายามไปในมุมนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลงนะฮะ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะขอแบบ speedrun ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจออีกทีนึงก็ตอนที่เราเข้าทะเลมืดแล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วพยายามให้แบบว่าไม่ไปไกลจากตัวเองตัวนี้มากนะครับเพราะว่าเอาหัวเรือประมาณนี้ก็ได้ครับเพราะว่าจะไปถูกทางนะ อันนี้คือทางเส้นทางที่ผมแบบว่าลองไปมาละมุมนี้นะครับจะเป็นแบบว่าทิศที่ไปแล้วไปเจอพอดีเป๊ะเลยนะครับ กับตัวที่เราจะไปเอาแท่นบูชานะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเข้าทะเลดำมาแล้วนะครับ ให้เราเยื้องไปที่ตัวทิศ N และ NE นะครับให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ จากไอตัว N ที่เรามาเมื่อกี้นะครับให้เราแบบว่าหันหัวแล้วเรือไปตรงที่ตรงกลางนะครับตรงนี้นะฮะก็จะพบกับตัวของแท่นบูชานะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แท่นบูชานะครับเราก็จะไปเก็บของของเราเลยนะครับก็วิ่งไปเลยฮะ ก็ค่อยๆนะครับเพราะว่าผมกระสุนปีศาจเนี่ยอาจจะตกน้ำได้นะ ระวังระวังหน่อยนะครับตรงนี้โอเค ส่วนตัวละครผมนะครับได้มีการเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ในตัวนะครับแล้วก็จะไปซื้อสกอร์ตัวนี้นะฮะนี่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กลับไปที่เดิมครับที่เกาะของเราที่เรามาตอนแรกนะครับก็คือ Reverse Mountain นะครับ ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้โอเคเดี๋ยวจะตกน้ำนะครับก็กลับที่ Reverse Mountain เลยครับ เนื่องจากว่าเราจะจำทางไว้นะครับบางคนมาผิดนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับผมจะแนะนำว่าตั้งแต่ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเข็มทิศ Reverse Mountain ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคเราจะไปอยู่ในทิศนี้ก็คือว่า Reverse Mountain จะอยู่ตรงทิศ ตัว S พอดีนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอแบบ speedrun เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะแล้วนะครับเราก็นำ scroll ที่เราได้มาครับไปมอบให้ตัวลิงตัวนี้ครับ คุยกับเขาเลยครับ สักครู่นะฮะ ปึ๊บเขาก็จะปรับแอนิเมชันนะครับไปเปิดประตูให้เรา ตึม ตึมตึมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะไป New World ของทางเกม Grand Piece Online ได้แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะว่า quest เนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่แค่ว่าแบบเราอาจจะหลงทางกันนะครับแล้วก็ สำหรับผู้เล่นที่แบบว่าไม่ได้มีเซิร์ฟ VIP อาจจะลำบากตรงที่แบบว่าเราต้องเจอเจ้าทะเลหรือว่าอะไรนะครับก็ อันนี้เป็นวิธีการไปโลกใหม่ที่แบบ easy สุดๆเลยนะครับแล้วเจอกันที่โลกใหม่ครับสวัสดีครับ